สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Memory Class ช่องที่จะพาคุณย้อนเวลากลับไปในความทรงจำที่โคตรจะตลก วันนี้ผมขอพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตวัยเรียนของผม มันคือเรื่องราวของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย ยกเว้นแต่หัวใจที่เปี่ยมล้นไปด้วยความหวังและความต้องการอันแรงกล้าที่จะมีสติกเกอร์ครบทุกตัว เรื่องนี้มันยิ่งกว่าการสอบเข้ามหาลัย มันคือการต่อสู้ในสมรภูมิที่เต็มไปด้วยความฝัน ความเจ็บปวด และการหักหลังที่คุณกำลังจะเห็น ต่อไปนี้คือตัวผมในวัยเด็กที่กำลังถือสมุดสะสมสติกเกอร์ที่ยังไม่สมบูรณ์อยู่ ทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องตลก แต่สำหรับผมในตอนนั้นมันคือกำหนดชีวิต เพราะไอ้สมุดเล่มนี้นี่แหละที่ทำให้ผมกลายเป็นคนที่กล้าหาญหรืออย่างน้อยที่สุดก็คือกล้าหาญพอที่จะไปขอแลกสติกเกอร์กับไอ้ก้อง ราชาสติกเกอร์ของโรงเรียน เรื่องมันเริ่มขึ้นตอนที่ผมเพิ่งย้ายโรงเรียนใหม่ ผมเป็นเด็กบ้านนอกเข้ากรุงที่เต็มไปด้วยความฝัน และสมุดสติกเกอร์ที่ไม่เคยเปิดอ่าน ตอนนั้นสมุดสติกเกอร์นี้เป็นสะพานเชื่อมมิตรภาพกับเพื่อนใหม่ แต่ความเป็นจริง มันไม่สวยงามขนาดนั้น เพราะในโรงเรียนนี้สติกเกอร์คือสกุลเงิน และถ้าคุณไม่มีสติกเกอร์ที่เจ๋งพอ คุณก็ไม่มีตัวตน และราชาสติกเกอร์ของโรงเรียน ก็คือไอ้ก้องที่คุณกำลังจะได้เจอในฉากต่อไปนี้ ที่พร้อมจะขยายความฝันของผมให้แหลกคามืน นี่คือจุดเริ่มต้นของสงคราม สติกเกอร์ในตำนานสงครามที่เดิมพันด้วยมิตรภาพและศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย และนี่คือสมุดเล่มแรกที่ทำให้ผมรู้ว่าการเป็นเด็กผู้ชายในยุค 90 การมีสติกเกอร์โฮโลแกรมมันสำคัญแค่ไหน ผมย้ายเข้ามาเรียนในโรงเรียนใหม่ตอนม.1 เทอม2ทุกอย่างดูเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นไปหมด ยกเว้นตัวผมที่ยังทำตัวไม่ถูก ผมเป็นเด็กใหม่ในห้องที่ถูกจับตามองตั้งแต่หัวจรดเท้า เสื้อนักเรียนตัวใหม่ที่ยังไม่มีรอยยับ บ่งบอกความเป็นคนนอกได้เป็นอย่างดี และจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด มันก็เกิดขึ้นที่หน้าห้องเรียนนี่แหละ ตอนที่ครูยังไม่เข้าสอนบรรดาเพื่อนๆในห้องก็รวมกลุ่มกันพูดคุยตามประสาวัยรุ่น มีกลุ่มหนึ่งที่ผมสนใจเป็นพิเศษ เพราะทุกคนกำลังก้มหน้าก้มตาอยู่กับสมุดสะสมสติกเกอร์เหมือนกับผม ผมเลยรวบรวมความกล้าเดินเข้าไปทักทาย เออสติกเกอร์ของซีรีส์นักรบต่างดาวเหมือนกันเลย ผมพูดพร้อมยิ้มอย่างไม่ประสีประสา แต่คำตอบที่ได้กลับมา มันทำให้ผมถึงกับยืนอืน ไหนดูสิเด็กผู้ชายตัวโตคนหนึ่งพูดขึ้น ฮ่าฮ่าดูของมันสิ มีแต่สติกเกอร์ซ้ำๆ ไม่มีตัวพิเศษเลย เสียงหัวเราะดังขึ้นทั้งกลุ่ม และคนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มนั่นแหละ คือไอ้ก้อง ราชาสติกเกอร์แห่งโรงเรียนนี้ ไอ้ก้องเป็นเด็กที่มีสติกเกอร์เยอะที่สุดในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไหนๆ หรือสติกเกอร์ตัวพิเศษที่หายากแค่ไหน มันก็มีหมด และนี่สำคัญเกมที่มันออกแบบขึ้นมาเอง ซึ่งแน่นอนว่าคนที่แพ้ก็คือคนอื่นทั้งหมด ไอ้ก้องมองผมด้วยสายตาที่ดูถูก ถ้ามีแต่ตัวซ้ำๆแบบนี้ เก็บไปก็รกบ้าน คำพูดของมันเหมือนดาบที่ทิ่มแทงหัวใจของเด็กน้อยอย่างผม มันทำให้ผมรู้สึกว่าความเป็นเพื่อนที่ผมวาดฝันเอาไว้ มันไม่ได้เริ่มจากสติ๊กเกอร์ แต่มันจบลงที่สติ๊กเกอร์ ผมเดินกลับมานั่งที่โต๊ะด้วยความมันผิดหวัง แต่ในใจของผมก็เริ่มมีไฟบางอย่างลุกโชนขึ้นมา ฉันจะต้องหาทางสะสมสติ๊กเกอร์ให้ครบชุดให้ได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม นี่คือการประกาศสงครามครั้งแรก ที่เด็กผู้ชายตัวเล็กๆ อย่างผม ประกาศกับราชาสติ๊กเกอร์ผู้ยิ่งใหญ่ในยุค91 หลังจากวันนั้นผมก็เริ่มปฏิบัติการนักล่าสติ๊กเกอร์อย่างจริงจัง ผมเริ่มจากการไปร้านค้าแถวบ้านพี่ครับ ขนมอันนี้ยังมีสติ๊กเกอร์อยู่ไหมครับ ผมถามพี่เจ้าของร้านด้วยความหวัง โอ้ยไม่รู้สิลองดูเอาเองนะ คำตอบที่ได้กลับมาก็คือการเปิดถุงขนมและลุ้น ผมเริ่มจากการซื้อขนมที่ผมชอบกิน พยายามใช้ความรู้สึกและน้ำหนักในการหยิบเพื่อหาถุงทัน มีสติ๊กเกอร์อยู่ข้างใน แต่แน่นอนว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น บางวันผมก็โชคดี ได้สติ๊กเกอร์ที่ไม่เคยมีมาก่อน บางวันผมก็โชคร้าย ได้สติ๊กเกอร์ที่ซ้ำกันเป็นสิบสิบตัว แต่มันก็เป็นเหมือนกับการเสี่ยงดวง ที่ทำให้ผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้ลอง วันหนึ่ง ผมเจอพี่แป๋วพี่สาวที่ชอบมาซื้อขนมร้านเดียวกันบ่อยๆ พี่แป๋วสังเกตเห็นว่าผมกำลังตั้งหน้าตั้งตาแกะขนมเพื่อหาสติกเกอร์อยู่ น้อง ถ้าอยากได้สติกเกอร์ตัวพิเศษ มันมีวิธีอยู่นะ พี่แป๋วพูดขึ้น ผมเงยหน้าขึ้นมองพี่แป๋วด้วยความสงสัย วิธีอะไรเหรอครับ ผมถามอย่างตื่นเต้น ในบางโรงเรียนเขามีชมรมแลกเปลี่ยนสติกเกอร์กันนะ แต่ถ้าจะไปแลกอยู่นะพี่ให้ก็ได้ พี่แป๋วพูดพร้อมหยิบสติกเกอร์โฮโลแกรมในตำนานออกมาจากกระเป๋า โอ้โห สวยมากเลยครับพี่ ผมร้องด้วยความดีใจ พี่ให้ได้ยังไงครับ ผมถามอย่างเกรงใจ พี่ไม่สะสมแล้วเอาไปเถอะ ห้ามเอาไปแลกกับใครจนกว่าจะครบชุดนะ พี่แป๋วพูดพร้อมยิ้มอย่างใจดี และสติกเกอร์ตัวนี้คือจุดเริ่มต้นของแผนการใหญ่ของผม หลังจากที่ได้สติกเกอร์ตัวพิเศษจากพี่แป้วมา ผมก็เริ่มคิดแผนการที่จะเอาชนะไอ้ก้องให้ได้ ผมเริ่มจากการสังเกตว่าไอ้ก้องชอบเล่นเกมอะไร และแน่นอนมันชอบเล่นเกมไปยิ่งฉุบเพื่อชิงสติกเกอร์ แต่มันไม่ใช่ไปยิ่งฉุบธรรมดา มันคือไปยิ่งฉุบที่มีกติกาซับซ้อน ใครแพ้ต้องเสียสติกเกอร์ตัวหายากมาให้ กติกาของมันทำให้ไม่มีใครกล้าไป เล่นกับมันอีก แต่ผมไม่กลัว ผมใช้เวลาช่วงพักกลางวันไปนั่งดูไอ้ก้องเล่นเกมกับเพื่อนๆของมัน ผมสังเกตเห็นว่าไอ้ก้องมักจะออกค่อนบ่อยกว่าอย่างอื่น และผมก็เริ่มฝึกฝนการออกกระดาษในจังหวะที่เหมาะสม ผมฝึกฝนจนชำนาญเหมือนกับนักมวยที่กำลังฝึกซ้อมเพื่อขึ้นสังเวียน แล้ววันหนึ่งผมก็รวบรวมความกล้าเดินเข้าไปหาไอ้ก้องที่กำลังนั่งเล่นเกม มันอยู่ไอ้ก้อง ฉันขอเล่นด้วยคน ผมพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เพื่อนๆของไอ้ก้องหันมามองผมด้วยความประหลาดใจ ฮัดแกจะมาสู้กับราชาสติ๊กเกอร์ อย่างฉันเหรอวะ ไอ้ก้องหัวเราะเยาะฉันไม่ได้มาสู้ ฉันมาแลกสติ๊กเกอร์ ผมพูดพร้อมยื่นสติ๊กเกอร์ตัวพิเศษที่พี่แป้วให้มา ไอ้ก้องมองสติ๊กเกอร์ในมือผมด้วยความสนใจ สติ๊กเกอร์ตัวนี้แกเอามาจากไหนนะวะ ไอ้ก้องถาม ฉันไม่ได้ถ้าอย่างนั้นมาเล่นกัน ถ้าแกชนะ ฉันจะแลกสติ๊กเกอร์ตัวพิเศษกับแก แต่ถ้าแกแพ้ แกต้องเอาสมุดสะสมสติ๊กเกอร์ของแกมาให้ฉัน ไอ้ก้องพูดอย่างมั่นใจ ผมใจเต้นแรง ได้การเป็นครั้งนี้มันใหญ่เกินไปสำหรับผม แต่มันก็เป็นโอกาสเดียวที่ผมจะเอาชนะไอ้ก้องได้ ตกลง ผมพูดอย่างมั่นใจและการต่อสู้ด้วยเป่ายิงฉุบที่เดิมพันด้วยศักดิ์ศรีของเด็กผู้ชาย ในยุค 90 ก็ได้เริ่มต้นขึ้น และแน่นอนว่าผมชนะ แต่มันไม่ใช่แค่ชนะ มันคือการชนะใจของใครบางคนอีกด้วย หลังจากที่ผมเอาชนะไอ้ก้องได้ในเกมเป่ายิงฉุบ ผมก็กลายเป็นที่จับตามองของเพื่อนๆในห้องทันที ไอ้ก้องที่เคยเป็นราชาสติกเกอร์ ก็ดูเหมือนจะเริ่มยอมรับในตัวผมมากขึ้น นายเจ๋งว่ะ มาเล่นกันอีกนะ ไอ้ก้องพูดพร้อมยื่นสติกเกอร์ตัวพิเศษที่มันบอกว่าจะให้ผม ไม่ต้องหรอก ฉันไม่ได้มาเล่นเพื่อเอาชนะ ฉันมาเล่นเพื่อแลกสติกเกอร์ ผมพูดพร้อม ยื่นสติกเกอร์ตัวพิเศษของผมคืนให้ไอ้ก้อง ถ้าอยากแลกก็มาแลกกันแบบแฟร์ๆสิ ผมพูดพร้อมยิ้มอย่างจริงใจ ไอ้ก้องมองผมด้วยความประหลาดใจ ทำไมวะ สติกเกอร์ตัวนี้มันหายากนะ นายไม่เสียดายเหรอ ไอ้ก้องถาม ไม่เสียดายหรอก เพราะสติกเกอร์ตัวนี้มันไม่ใช่แค่สติกเกอร์ มันคือมิตรภาพที่พี่แป๋วให้มา ผมตอบ ไอ้ก้องถึงกับยื่นอึ้ง และตั้งแต่วันนั้น ผมกับไอ้ก้องก็เริ่มกลายเป็นเพื่อนกัน เราเริ่มชวนเพื่อนคนอื่นๆ มาเล่นเกมแลกสติกเกอร์ด้วยกัน ไม่ได้เล่นเพื่อเอาชนะ แต่เล่นเพื่อแลกเปลี่ยนความสุข ให้กันสั่งทุกครั้งที่เราได้สติกเกอร์ตัวใหม่ เราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้ไขปริศนาบางอย่างในชีวิต และทุกครั้งที่เราได้สติกเกอร์ตัวพิเศษ เราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้เจอสมบัติล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ในความทรงจำของเรา นี่คือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพที่แท้จริง ที่ไม่ใช่แค่สติกเกอร์ แต่มันคือเรื่องราวในวันวานที่ผมไม่มีวันลืม เรื่องราวการผจญภัยของแก๊งนักล่าสติกเกอร์ของผมกำลังดำเนินไปอย่างราบรื่น เราทุกคนกำลังใกล้ที่จะสะสมสติกเกอร์ครบชุดกันแล้ว เหลือเพียงสติกเกอร์ตัวเดียวเท่านั้นที่หายากที่สุดในซีรีส์นี้ มันคือสติกเกอร์นักรบมังกรขาวที่มีลายโฮโลแกรมพิเศษ เราทุกคนต่างตามล่าหาสติกเกอร์ตัวนี้มานาน แต่ก็ไม่มีใครเคยเห็นมันมาก่อนเลย จนกระทั่งวันหนึ่งผมไปเจอร้านขายของเก่าที่อยู่ท้ายซอยโรงเรียน ผมเข้าไปในร้านด้วยความอยากรู้อยากเห็น ลุงครับ ที่นี่มีสติ๊กเกอร์เก่าๆขายไหมครับ ผมถามลุงเจ้าของร้าน ลุงมองผมด้วยรอยยิ้ม มีสิ แต่สติ๊กเกอร์เก่าๆของลุงมันหายากแล้วนะ ลุงพูดพร้อมยื่นกล่องกระดาษเก่าๆให้ผมดู ผมเปิดกล่องออกมาดูด้วยความตื่นเต้น ข้างในเต็มไปด้วยสติ๊กเกอร์เก่าๆจากซีรีส์ต่างๆ ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน และแล้วผมก็เจอสติ๊กเกอร์นักรบมังกรขาว ผมแทบจะกรี๊ดออกมาด้วยความดีใจ ผมหยิบสติ๊กเกอร์ตัวนั้นขึ้นมาดู มันสวยงามมาก สวยงามกว่าที่ผมจินตนาการไว้มาก ผมจ่ายเงินให้ลุง และรีบวิ่งกลับโรงเรียนด้วยความตื่นเต้น ไอ้กองยังไงวะไอ้ก้องถามฉันไปเจอที่ร้านขายของเก่ามา ผมตอบ เราจะครบชุดแล้วนะ ผมพูดอย่างมีความสุข แต่แล้วความสุขของผมก็ต้องจบลงอย่างรวดเร็ว เพราะในวันรุ่งขึ้น สติ๊กเกอร์นักรบมังกรขาวของผมก็หายไป ผมหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ผมร้องไห้ด้วยความเสียใจ ความฝันของผมกำลังจะพังทลายลง ผมหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสติ๊กเกอร์นักรบมังกรขาวของผมหายไปแล้ว ผมร้องไห้ด้วยความเสียใจ ความฝันที่ผมกำลังจะทำให้สำเร็จ มันพังทลายลงไปในพริบตา ใครๆเป็นคนเอาไปวะ ผมถามตัวเองซ้ำๆในใจของผมก็เริ่มคิดถึงใครบางคน ไอ้ก้อง ผมคิดในใจเพราะไอ้ก้องคือคนสุดท้ายที่เห็นสติกเกอร์ของผม และมันก็เป็นคนเดียวในกลุ่มที่ยังไม่มีสติกเกอร์ตัว นี่ผมตัดสินใจเดินไปหาไอ้ก้องทันที ไอ้ก้อง นายเอาสติกเกอร์ของฉันไปใช่ไหม ผมถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ หาแกพูดอะไรของแกวะ ไอ้ก้องทำท่าตกใจ ไม่ต้องมาโกหก นายอยากได้สติกเกอร์ตัวนี้จะตายไป ผมตะโกน ฉันไม่ได้เอาไป ฉันไม่เคยคิดจะขโมยของเพื่อน ไอ้ก้องพูดอย่างมั่นใจ แต่ในใจของผมก็ยังมีความสงสัยอยู่ แล้วใครเป็นคนเอาไป ผมถาม ฉันไม่รู้แต่ฉันไม่ได้เอาไป ไอ้ก้องตอบโกหก นายโกหก ผมตะโกนพร้อมชกเข้าไปที่หน้าของไอ้ก้อง ผมไม่เคยรู้สึกโกรธขนาดนี้มาก่อน ความรู้สึกของความผิดหวัง ความเสียใจและความโกรธมันผสมปนเปกันไปหมด ไอ้ก้องล้มลงไปกองกับพื้น มันมองหน้าผมด้วยสายตาที่เจ็บปวด หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น ผมกับไอ้ก้องก็ไม่คุยกันอีกเลย แก๊งนักสะสมสติ๊กเกอร์ของเราก็สลายตัวไป เพื่อนๆคนอื่นก็เริ่มถอยห่างจากผม ผมกลายเป็นเด็กนอกคอกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ผมรู้สึกโดดเดี่ยวกว่าเดิม ผมนั่งอยู่คนเดียวที่ม้านั่งหน้าโรงเรียนทุกวัน เปิดสมุดสะสมสติ๊กเกอร์ที่เหลือเพียงช่องว่างช่องเดียว และคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านโนมา ผมคิดถึงตอนที่เราช่วยกันตามล่าสติ๊กเกอร์ คิดถึงตอนที่เรานั่งคุยกันเรื่องราวในแต่ละหน้า คิดถึงตอนที่เราหัวเราะด้วยกัน และผมก็เริ่มรู้สึกเสียใจ ฉันไม่น่าไปชกไอ้ก้องเลย ผมพูดกับตัวเองเบาๆ ผมเริ่มสำนึกได้ว่าสติ๊กเกอร์มันไม่ได้สำคัญเท่ามิตรภาพที่ผมได้มา ผมยอมทิ้งมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่เพียงเพราะสติ๊กเกอร์ตัวเดียว และผมก็ได้รู้ว่าการเอาชนะใครสักคนไม่ได้ทำให้เรามีความสุขขึ้นเลย แต่การให้อภัยต่างหากที่จะทำให้เราได้กลับมามีความสุขอีกครั้ง และในวันนั้นผมก็ตัดสินใจเดินกลับไปหาไอ้ก้อง ไอ้ก้อง ฉันขอโทษผมพูด ไอ้ก้องเงยหน้าขึ้นมามองผม ฉันไม่ได้เอาอีกครั้ง แต่สติ๊กเกอร์นักรบมังกรขาวของผมก็ยังหาไม่เจออยู่ดี หลังจากที่เรากลับมาเป็นเพื่อนกันผมกับไอ้ก้อง และเพื่อนๆ ก็ช่วยกันตามล่าหาสติกเกอร์ นักรบมังกรขาวกันอีกครั้ง เราไปทุกที่ที่เราเคยไป ไปร้านขายของเก่า ไปร้านขายของชำ แต่ก็ไม่มีใครเจอสติกเกอร์ตัวนี้อีกเลย จนกระทั่งวันหนึ่งผมกับไอ้ก้องไปเจอพี่แป๋วที่ร้านขายของชำหน้าโรงเรียน เอ้าน้องแถ่ไอ้ก้องไม่ได้เจอกันนานเลยนะ พี่แป๋วทัก ให้พี่แป๋วสติกเกอร์นักรบมังกรขาวของผมหายไปแล้ว พี่เคยเห็นมันที่ไหนอีกไหมครับ ผมถามด้วยความหวัง อ๋อสติกเกอร์ตัวนั้นพี่รู้แล้วว่ามันไปอยู่ที่ไหน พี่แป๋วพูดพร้อมยิ้มอย่างมีความลับ ผมกับไอ้ก้องหันมามองหน้ากันด้วยความสงสัย มันไปอยู่ที่ไหนเหรอครับพี่ ไอ้ก้องถาม มันไปอยู่ในกล่องใหญ่ที่เพิ่งมาส่งที่ร้านเมื่อกี้นี้เอง พี่แป๋ว วัวตอบพร้อมชี้ไปที่รถบรรทุกขนส่งที่กำลังจอดอยู่หน้าร้าน เราทุกคนวิ่งไปที่รถบรรทุกทันที และเราก็ได้เจอสติกเกอร์นักรบมังกรขาวจำนวนมาก มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว แต่มันมีเป็นสิบสิบตัว พี่เจ้าของบริษัท เขาเห็นว่าสติกเกอร์ตัวนี้มันหายาก เลยผลิตเพิ่มมาให้พวกเราสะสมกัน พี่แป๋วพูด ผมกับไอ้ก้องมองหน้ากันด้วยความดีใจ เราทุกคนต่างได้สติกเกอร์ของผมก็ครบชุด ในที่สุดการเดินทางอันแสนยาวนานของเราก็มาถึงจุดสิ้นสุด ผมค่อยๆ บรรจงวางสติกเกอร์นักรบมังกรขาว ลงในช่องสุดท้ายของสมุดสะสมสติกเกอร์ และเมื่อสติกเกอร์ตัวสุดท้ายถูกติดลงไป ผมก็รู้สึกเหมือนกับว่าหัวใจของผมได้ถูกเติมเต็ม ไม่ใช่เพราะสมุดสะสมสติกเกอร์ครบชุด แต่เพราะมิตรภาพที่ผมได้มาจากการตามล่าสติกเกอร์ในตำนานผมเงยหน้า เอิ้นมองเพื่อนๆที่ยืนอยู่รอบๆตัวไอ้ก้อง เพื่อนๆในแก๊งและพี่แป๋วทุกคนต่างมองผมด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุข นายทำได้แล้วนะไอ้ก้อง พูดพร้อมยิ้มอย่างจริงใจ ไม่ใช่ฉันคนเดียวที่ทำได้ แต่พวกเราทุกคนทำได้ผมตอบ และในวันนั้นผมก็รู้ว่าสติกเกอร์ มันเป็นแค่ตัวกลางที่ทำให้เราได้รู้จักกัน แต่มิตรภาพต่างหากที่เป็นสมุดบัตรที่แท้จริง และผมก็รู้ว่าผมได้เจอบ้านของผมแล้ว บ้านที่ไม่ใช่แค่ที่พักพิง แต่เป็นที่ที่เราได้ใช้ชีวิตได้หัวเราะ และได้สร้างความทรงจำร่วมกัน และนี่แหละครับ คือเรื่องราวการตามล่าสติกเกอร์ของผม ที่ไม่เคยได้สติกเกอร์ครบชุดในตอนจบ แต่ได้มิตรภาพและความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ทุกคนครับ ถ้าคุณมีเรื่องราวความทรงจำในวัยเรียนแบบผม อย่าลืมมาคอมาแชร์และกด subscribe ช่อง Memory Class เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวความทรงจำดีๆ ที่เราจะเล่าให้ฟังกันอีกนะครับ